สวัสดีค่ะ น้องการกับพลอย วันนี้น้องการจะมาทำท่าเหยียดยืดร่างกายสิบท่าพื้นฐานนะคะ การยืดกล้ามเนื้อเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อ มีความพร้อม สำหรับการออกกำลังกาย สามารถช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บได้ทำให้มัดกล้ามเนื้อผ่อนคลาย และมีความยืดหยุ่นเนื่องจากมัดกล้ามเนื้อที่ขาดความยืดหยุ่นนั้น จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้จำกัดและมีโอกาสฉีกขาดสูง ดังนั้นควรยืดกล้ามเนื้อ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก่อนและหลังออกกำลังกายเพื่อป้องกัน การบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ โดยท่ายืดกล้ามเนื้อมีดังนี้
คอ จะมองไปข้างหน้า เอียงหัวไปข้างด้านข้าง พยายามให้หูแตะไหล่ ต้นแขน งอแขนข้ามหัว มือข้างหนึ่งจับข้อศอก ข้างที่ข้ามหัว ดึงข้อศอกลง จนรู้สึกตึงๆ อก ประสานนิ้วไปด้านหลัง ค่อยๆยกแขนขึ้น ค้างไว้แล้วปล่อยลง หลังส่วนบน ประสานนิ้วมือ ยื่นไปด้านหน้า ระดับหัวไหล่ หันฝ่ามือออก ด้านนอก ยืดแขนตึง ลำตัว ยืนแยกขา ยกข้อศอกไปไขว้กัน ด้านบน โน้มตัวไปด้านข้าง ทีละข้าง ต้นขา ยืนหันหน้าเข้ากำแพง มือข้างหนึ่งคว้าข้อเท้าอีกข้าง ดึงขึ้นไป ค้างไว้จนตึง ที่หน้าขา นั่ง หลังตรง ยืดขา ที่ไปที่ด้านหลัง ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้า จนรู้สึกตึงที่น่อง ท่ายืดลำตัวด้านข้าง เอามือประสานกัน ยกไว้เหนือศีรษะ และเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งจนรู้สึกตึง สลับทางทีละข้าง คอ ก้มหน้าลง เอามือประสานกัน วันที่หลังท้ายทอย กด ค้างไว้สิบวินาที ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่อง ต้นขาด้านหลัง สะโพกและหลัง ยืนแยกเท้าเล็กน้อย ประสานมือกันในระดับไหล่ กะศีรษะ ก้มศีรษะลง และจัดท่าให้แขนอยู่แนบข้างใบหู แล้วก้มตัวไปข้างหน้าให้มากที่สุด โดยให้ลำตัวขนานกับพื้น
พาทำท่ายืดเหยียดครบสิบท่าแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ Lifestyle by Kan Bye Lifestyle by Kan